ทนายครับ คดีอาญาคดีนั้นคดีนี้เนี่ยขึ้นศาลไปจะติดคุกหรือเปล่านะศาลจะเมตตารอลงอาญาไหมแม่นะฮะ หลายคนก็ถามผมก็มาเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของคดีอาญาแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถการันตีให้ท่านได้หรอกครับว่าท่านจะรอดคุกนะหรือท่านจะติดคุกเท่านั้นเท่านี้กี่ปีนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทางดุลยพินิจของทางศาลนะครับ ทำไมต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่านะเวลาทนายประเมินเนี่ยนะฮะก็ประเมินจากประสบการณ์นะเช่นคดีหมิ่นประมาทนะหรือคดีที่มันไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงอุกฉกรรจ์นะถ้าหากว่ามีการรับสารภาพและเยียวยาทางคู่กรณีไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยศาลมักจะเมตตารอลงอาญานะหรือไม่ไม่ก็คดีพวกรถชนคดีประมาทนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากเจตนานะครับ อย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการเยียวยาทางคู่กรณีส่วนใหญ่ศาลก็เมตตารอลงอาญาครับส่วนจะกี่ปีลงโทษจำคุกกี่ปีอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นคดีอาญาแผ่นดินคดีร้ายแรงคดีอุกฉกรรจ์นะ เช่นคดีปลอมเอกสารคดีฆ่าคนตุยนะคดีชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เนี่ยอย่างนี้เนี่ยลักทรัพย์ยามวิกาลโอกาสที่ศาลจะไม่รอลงอาญาเนี่ยมีสูงนะส่วนจะลงโทษกี่ปีอันนี้ก็ ท่านก็สามารถไปเปิด ในส่วนของประมวลกฎหมายดูแล้วกันนะเออไปเปิดประมวลกฎหมายดูแล้วกันนะแล้วก็คำนวณเอานะปกติแล้วเนี่ยศาลเขาจะลงประมาณครึ่งหนึ่งจากอัตราโทษสูงสุดนะอืมหรืออาจจะหนึ่งในสามนะเพราะอยู่ประมาณนี้ฮะลองลองไปเปิดดูนะครับถ้ารับสารภาพก็ลดไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับอ่านะเปิดดูประมวลกฎหมายดูเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะมาบอกฟันธงอะไรต่างๆเนี่ยคงไม่ได้นะคงบอกได้เฉพาะในส่วนของจากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมานะว่าคดีลักษณะอย่างนี้ทำอย่างไรให้ศาลเมตตารอลงอาญาหรือคดีลักษณะอย่างนี้ถ้ารับสารภาพศาลจะลงโทษประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดความเห็นของผมเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าหากว่า ถามมาในคอมเมนต์เนี่ยผมมักจะไม่ตอบนะเพราะว่าตอบไปไม่มีประโยชน์อะไรครับไม่มีประโยชน์อะไรนะครับท่านเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะรู้อนาคตไปก็เท่านั้นนะฮะนะระหว่างทางที่จะไปถึงกระบวนการตรงส่วนนั้นเนี่ยมันมีดีเทลในส่วนของหนึ่งคือต้องรับสารภาพทำคำร้องประกอบคำรับสารภาพเยียวยาทางคู่กรณีหรือสำนึกผิดในการกระทำ มันมีรายละเอียดตรงส่วนนี้ที่ท่านต้องแถลงต่อศาลเข้าไปนะเพื่อให้ท่านได้ ประโยชน์สูงสุดจากการที่รับสารภาพนะอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดดีเทลต่างๆที่อยู่ในคดีผมอาจจะเอามาพูดในคลิปได้ไม่ครบนะถ้ามีปัญหามีประเด็น ที่จะต้องการปรึกษาทางทนายหรืออยากให้ทนายทำอะไรยังไงให้ในศาลในคดีอาญาเนี่ยนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ